อยากจะเชียร์เก้าศูนย์สวัสดีพี่พี่เพื่อนๆนะคะ ตอนนี้จะยักษ์ก็เนี่ยค่ะ เมื่อ สองปีก่อน ตอนนั้นเราไม่ได้เข้ามานะคะ แปลงนี้คือเรา ติดงานคิวเยอะ แปลงนี้ไม่ได้ค่อยได้เข้า เขาก็จะเหวี่ยงรอบต้นกัน ตรงเนี้ยนะ จะรกมาก ต้นไม้ต้นใหญ่ๆเต็มเลย ใช้เวลาปรับใช้เวลารุนนานมาก กว่ามันจะเป็นเฉพาะต้นบางแคเนี่ย พอรอบรอบนู้นอ่ะ ต้นมะแคก็ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่ๆก็ยังมันมีทั้งต้นไหน อะไรอ่ะ ไอ้พวกนู้นอ่ะที่ก่อๆเต็มเลยนั้นเออเยอะแยะ ต้นอะไรบ้างอ่ะ นี่นะคะ แค่นี้ ยังดีคนตัดยางก็เดินได้เนี่ย แต่รกมากอยู่นะคะ แต่ว่ามากมายไหมก็ไม่มากนี่ปีเดียว ปีเดียว จริงๆเราต้องตัดปีหนึ่ง อย่างน้อยๆก็ครั้งหนึ่ง อ่า ต้องเข้า ต้องเข้า แต่ถ้าไม่น้อยก็ปีสองครั้ง โอเค นั่นน่ะกำลังสวย มันจะไม่รก เข้าปีสองครั้งนะคะ แต่ว่า อย่างน้อยที่สุดอะต้องเข้าให้เขาได้ปีหนึ่งสองครั้งหนึ่งอะ อ่า สองครั้งถ้ามันแบบเราไม่ว่างจริงก็ต้องเข้าครั้งหนึ่ง ทีนี้อย่างที่บอกสองปีที่แล้ว ไม่ใช่ อันนี้คือหลังจากสองปีก่อนนะ อันนั้นไม่ได้เข้าเลย อย่างรกสูงมากค่ะ แต่ตอนนี้เริ่มเริ่มได้เข้ามา เรื่อยๆละ อันนี้จริงๆถ้าเกิดฝนไม่ตกอะนะ เราอะตั้งใจจะขึ้นไปบนนู้นก่อน นี่ติดกันนะคะบนควนเห็นไหมคะ มันจะเป็น ที่ควนขึ้นไป เราตั้งใจจะขึ้นไปตรงนู้นก่อน ทีนี้ฝนมันตก ตรงข้างบนนู้นอะ มันยังจะลื่นอยู่ เพราะมันมันลาด มองแบบเนี้ยไม่ลื่นนะคะ แต่พอขึ้นไปนะจะเห็นว่ามันเป็น เป็นควนแล้วเป็นตะพัก มันไม่ใช่ slope นะ มันแบบว่ายังไง มันไม่สามารถวิ่ง สะดวกสะดวกได้อะ เป็นควนแบบพักพัก เป็นฮุบอะไรขึ้นมา <laughs> อธิบายไม่ถูก ขึ้นยากตรงนั้น ต้องรอให้มันแห้งจริงก่อนค่ะ เหมือนลื่น มันจะพิงต้นยาง อันนี้ยังคิวเข้าบนควนอีก สองสามควน แต่นั่นแหละค่ะ ระหว่างยังไม่แห้งดี ตอนนี้ก็เข้าพื้นที่ราบก่อน บนควนนี่ต้องรอให้มันแห้งดีจริงๆ วันก่อนขับรถขึ้นไปดูบนควนนู้น อ่า หญ้าก็แบบประมาณนี้แหละค่ะ บางแคประมาณนี้แต่หญ้าจะสูงกว่านี้เออใช่ต้นบางแคจะประมาณเนี้ยมันสูงแบบนี้แหละแต่ว่าหญ้าจะจะสูงกว่านี้นิดนึง เดินยากกว่านี้ แต่ว่ามองดูแล้วโหขึ้นลำบากแน่ไอ้ยักษ์ไอ้เจ้ายักษ์เรา เพราะว่ามันจะลื่น ควรมันไอ้นี่นะกว่านี้ เดี๋ยวให้อ่ามันแล้งดีๆก่อนค่ะเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูว่าแบบไหน แต่ตอนนี้คือต้องอยู่พื้นที่ราบๆก่อนแล้วกัน อันนี้เพชรหัด ใช้โลนะคะ น่าจะโลสาม แบบเนี้ย ฝั่งตรงเนี้ยไม่เท่าไหร่แต่ฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนู้นมันดินดินดีกว่านี้ มันก็เลยรกเร็ว ลุ่มสูงกว่าตรงนี้เยอะ โอ้ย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  ตากล้องจะสะดุดลากยางล้มตายแล้วเนี่ยโอ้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 ย เกิดอะไรขึ้น นี่ฝั่งนี้ค่ะ จะรกนิดนึง อุ้ยยุง เดี๋ยวเจอผู้จัดการก่อนต้องบ่นหน่อยแล้วค่ะ แกให้ลูกน้อง มา ถางสับใช้พร้าสับอะค่ะ โคนต้น ต้นพวกสูงๆนะคะทีนี้มันจะเป็นแหลมๆนั่นแหละ ยางเรารั่ว เดี๋ยวเดี๋ยวเจอต้องบ่นหน่อยแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้ยังไม่เจอเลย ออกไปหน้านะคิดว่าน่าจะเจอ นี่นะคะข้างหลัง ฝั่งนู้นติดถนนนะ แต่ว่ามีคลองกั้นอยู่เราจะข้ามไม่ถึงเราจะตัดได้แค่ฝั่งนี้ฝั่งตรงนี้ จะมีคลองคูน้ำคูน้ำไม่ใช่คลอง คูที่เขา ระบายน้ำนะคะ ไม่งั้นน้ำท่วม นี่เห็นไหมถนน แดดดีดี โอ้ยยุงก็เยอะ ทำไมยุงเยอะอย่างงี้ โอเคค่ะ ตอนนี้เราปล่อยยักษ์ตัดไปเรื่อยๆละ เดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะ ยักษ์ใหญ่เจ็ดเก้าศูนย์ขอบคุณที่เพื่อนๆที่กดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ